ยินดีต้อนรับอลิส สู่ดินแดนมหัศจรรย์ของผม นกสีฟ้า หายไปไหนกันนะ ว้าตกใจหมดเลย นึกว่าทอมารีซะอีกอะ เดี๋ยวเถอะตอนผมละสายตาไปเนี่ยหายไปไหนมาน่ะ พอฉันไม่อยู่แล้วเหงาเหรอ ไม่เป็นไรนะ ฉันจะอยู่ตรงนี้แหละ ตอนนี้ฉันว่าจะชงชาเปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อย เธอจะดื่มด้วยกันไหม ผมแหละชอบที่สุดเลย เวลาที่ทำให้คนขัดขืนยอมจำนน อ้าวดูนี่นะหนึ่งสองสามเป็นไงวิวสวยใช่ไหมล่ะ คุณเป็นคนที่ช่วยปลุกผมจากนิทรา ให้กลับมาสู่โลกนี้ไม่ใช่เหรอครับ สวยละทำหก อะช่วยทำเป็นไม่เห็นทีนะขอร้องได้โปรดเถอะ ไปกันเถอะ คุณแม่ทัตเตอร์บอกว่าจะจัดงานเลี้ยงน้ำชาน่ะ แย่แล้วเวลาป่านนี้แล้วผมดันนอนตื่นสายซะได้ขอโทษด้วยนะครับ พออยู่กับเธอแล้ว รู้สึกสบายใจยังไงไม่รู้ นี่ ช่วยมาเป็นหมอนกอดให้หน่อยได้ไหม